เรามาจากนครปฐมนะคะ บรรยากาศก็โอเค ทุกอย่างก็ถือว่าโอเค
ห้องพักใหม่ด้วย
ใช่
ใหม่มาก
<laughs> ก็ยังไงอะ
โดยรวมแล้วโอเคนะครับ โอเคมาก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ราคาก็โอเคนะคะ
จากไปเที่ยวมาหลายที่แล้ว ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ
3,000
แล้ว ต่อลงด้วยต่อลงด้วย
<laughs> เป็นกันเองบริการก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรดีอะมันยัง
มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากแต่ว่ามันเงียบสงบมันเหมาะมันธรรมชาติเหมาะกับการพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
มันธรรมชาติอะ ใช่ มันเป็นครอบครัว
สวัสดีค่ะ มาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ กาสะลองบีชรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศดีค่ะ
ราคาก็ไม่แพงมากนะ พอสมควรมันเงียบดี สงบ เป็นธรรมชาติมากเลย
สงบมากเลย
ห้องพัก
เงียบสงบตื่นเช้ามาบรรยากาศสดชื่น อากาศเย็นมากกลางคืนหลับไปหลายตื่นแล้ว
ขอเชิญมาเที่ยวนะคะ ที่กาสะลองบีชรีสอร์ทค่ะ
ปากน้ำปราณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ